สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบ บวก สิบ ลบ สามสิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง สิบ บวก สามสิบ ลบ ยี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม สามสิบ บวก สิบ ลบ สามสิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ ยี่สิบ บวก สิบ ลบ สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า สี่สิบ ลบ สามสิบ ลบ สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก สามสิบ ลบ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด สามสิบ ลบ สามสิบ บวก ยี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด สามสิบ ลบ ยี่สิบ บวก สามสิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า สี่สิบ ลบ สามสิบ บวก ยี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ สามสิบ บวก สิบ ลบ สี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบศูนย์ ข้อที่สองตอบยี่สิบ ข้อที่สามตอบสิบ ข้อที่สี่ตอบยี่สิบ ข้อที่ห้าตอบศูนย์ ข้อที่หกตอบสามสิบ ข้อที่เจ็ดตอบยี่สิบ ข้อที่แปดตอบสี่สิบ ข้อที่เก้าตอบสามสิบ ข้อที่สิบตอบศูนย์ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดสิบข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ